ไม่ต้องเอาหน้าไปใกล้มากหรอกเผื่อระยะเผื่อระยะแกว่งหัวแล้วมันไปกระแทก อย่างนี้หนูมองเห็นไหม
อ่า
เห็นไหม โอเค พอแล้ว เหลือดุกดิกดุกดิก โอเค
มันพาให้เราลงร่องโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพวกพวกปีกนกมาจะลำบาก
มันจะครูดไปเลยใช่ไหมครับ
จะลำบาก ใช่
อ๋อ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นปีกนกมันก็คือมันก็กลายเป็นว่ามันต้องมีตรงข้างๆ
ใช่
ที่ครูดไปเลย
ครับ
แล้วอย่างนี้ส่วนใหญ่มันจะติดไหมครับ พอมันครูดไปแล้ว
มันมันก็จะขูด
ก็เสียหายใช่ไหม
ขูดไปตลอดทางถามว่าเสียหายไหมแต่ดินขนาดนี้ไม่เสียหรอกครับมันก็
เพราะมันนิ่มอยู่ใช่ไหม
ไปได้ อีกอย่างหนึ่งมันไม่สูงไง
ฮะ โหนี่ถ้าเดินมานี่ เอาเรื่องเลยนะครับเนี่ย สงสัยจะถึงเย็นนะลูก ถึงค่ำ